20 แล้วน้องจะเนี่ยไม่เท่าไหร่
โดม โดม คู่ใหม่มาอีกคู่หนึ่งละกูจะเขียนนิยายไว้น้องทีกับมาวินนิดหน่อยเออไอจีลูก
เซให้หน่อยได้ไหมโอ้ยขอบ
เออ
ชัน
เออ
คลองสามวาจ้าอันนี้เขตอะไรไม่รู้
โดม บอกบอกตรงเลยนะว่าทีตาดุมากเลยอะ
ใช่เหรอครับ
ใช่น้องคนนี้ยิ้มคนนี้ดุมาอยู่ด้วย
จริงเวลา ทีไม่ยิ้มอะตาดุอะ
อ๋อผม
เออตอนที่จ้องตามาวินเนี่ยเออ
คือน้องน่ะแค่นี้ก็
ห่างกันกี่ปีห่างกันกี่ปีอะลูก
ยิ้ม
ห่างกัน5 ปีครับ
อุ้ย 5 ปีเลยเหรอ
เฮ้ย ไม่
ใช่
20 20กับ 15
กับ 15
ตายละ
วายวายวาย
โดม ฉันจะโดนข้อหาพรากผู้เยาว์ไหมเนี่ยฮะ
น้องแม็ก15
เออ
อันนี้ก็15ก็ยังไม่โดนเลยน้องแม็กยังไม่โดนเลย
ทีพี่เลข3แล้วนะเชื่อปะ
ที่เหมือน20ต้นๆอยู่
จริงเหรอพี่เด็กพี่หน้าเด็กขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
อืม นี่ใช่หน้าเด็กเนี่ยรุ่นเดียวกันแต่นี่แก่กว่าถ้าภายนอกคือแก่กว่า
เป็นในเรื่องเกี่ยวกับ part อะไรนะลูกในเรื่องเนี่ยเป็น part เกี่ยวกับอะไร
เออถามเขาหน่อย
พาร์ทหมายถึง
อืม
part
พาที่เล่นน่ะ
ที่เล่นนะลูกซีรีส์มันเกี่ยวกับอะไร
อืม
อ๋อซีรีส์ก็จะเกี่ยวกับ
อืม
เป็นเพื่อนเที่ยวครับเป็นรับจ้างเที่ยวถูก
อืม
แบบญี่ปุ่น
เด็กหนุ่มคนหนึ่งชวนไปแต่ว่าแบบ
อืม
เรื่องมันกลับตาลปัตรตรงเด็กหนุ่มคนเนี้ยต้องดูแลคนที่เป็นเพื่อนเที่ยวซะเอง ครับ
อืม
อารมณ์ของญี่ปุ่นใช่ไหมที่เขา
อารมณ์ในแน วญี่ปุ่นนิดนึงอ่ะ
เพราะว่า มันจะมีสารคดีของญี่ปุ่นอะเรื่องหนึ่งที่จะมีแบบเพื่อนเที่ยวอะแล้วผู้หญิงจะเป็นคนจ้างอันนี้จะเป็นผู้ชายอันนี้น้องมาวินจะเป็นนี่
อืม อันนี้ถ่าย แบบเสร็จหรือยังอะลูก
ใช่เสร็จแล้วครับ
ก็กลับบ้านแล้วเนาะ
ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะรอกลับบ้านกัน
เรากลับพร้อมคณะ
เอ๊ะทำไมเน็ต
เมื่อกี้นี้เหมือนมีคนจะให้ไปอัดคลิปด้านในใช่ไหม
หนูกิด
ไม่มีแล้วนะเขากลับบ้านกลับช่องกันหมดแล้วแค่นั้น
ไม่มีนะ พอเริ่ม ที่กินอะไรเข้าไปเนี่ยสูงจังเลยเนี่ย
อ๋อผมก็น่าจะเป็นกรรมพันธุ์ครับ
เออเป็นกรรมพันธุ์ใช่ไหมลูก
ไม่ มันต้องดูว่าเขารุ่นเดียวกันเนี่ยขนาดเนี่ยผมกับมากับทีอ่ะตัวก็ใกล้ๆกันแต่น้องก็อาจจะใส่ส้นสูงนิดนึงมันก็เลยจะดูสูงปี๊ดเลย และด้วยความว่ารอดออีกอ่ะมันคือตัวสนับสนุน
อืม
สนับสนุนน้องเขา อย่างเนี้ย
คู่อื่นเขากลับกันหรือยังหมดแล้วยังนาที
ไม่ทราบครับ
มีคู่เนี้ยกับก้าวหน้าแล้วก็
อืม
ที่รู้นะ คือกลับไปแล้วครึ่งหนึ่งเลยครึ่งหนึ่งมั้งใช่ปะ คือถ้าน้องเขาเรียนรอดอผมว่าสูงสูงแบบทีแน่ถ้ามาวินนะเรียนสูงแบบทีแบบสูงปี๊ดอะ ถ้าเขาเรียนนะเพราะหุ่นได้
อ่าฮะ อืม
ความสูงเพิ่มได้อีกผู้ชายมันแค่15มันยังสูงได้อีกเพราะ20มันยังขนาดนี้ มันยังขนาดนี้และอนาคตล่ะมันจะขนาดไหน เคยนะมีน้อง
<laughs>
18สูงเกือบ 200 อ่ะ
พี่ พี่กับมาวินพี่จะให้เราลองฟังเสียงเพลงไตเติ้ลข่าวของไทย
อืม
PBS แบบใหม่หน่อยพี่ออกแบบว่าเสียงมันเป็นยังไงลองฟังดูนะ
อืม อืม
แบบใหม่ที่พี่ออกแบบ
อืม
ประมาณ40วินะ ยังไม่จบ
ใคร
อ่ะ
อืม
อ้าวมันขัดขัดนิดนึงนะ
<laughs> อืม
เป็นไง
ดีครับ
เสียงดนตรีมันดูเป็นยังไง
อืม
เพราะว่าตื่น
มัน
ตื่นเต้น
เต้นดี
ดูตื่นเต้นใช่ป่ะ
เหมือนประกาศอะไรสักอย่าง
เร้าใจ คือ วันเนี้ยคือวันครบรอบ1 ปียูเครนรัสเซีย
อันนี้เธออัดคลิปไว้อยู่เนี่ย
อัดไว้อัดไว้คือน้อง
เธอเนี่ย ป่าเหรอเออ
เหมือนคือทีมมันคือหาคนรุ่นเดียวกันแล้วแบบนี้ยากมาก แต่ต้องเพลงอะไรวะกูยังไม่มากูยังไม่กลับไม่ต้องมารับกูกลับก็ได้
เธอเล่น
เดี๋ยวผมลองเข้าไปถามผู้จัดการนะครับว่าเหลืออะไรอีกหรือเปล่า
ได้ได้ได้ลูกเออโอ
ได้ได้
ยังไงก็ขอบคุณมากครับแล้วก็สวัสดีครับ
เค
เนี่ยน้องเนี่ยไม่ค่อยพูดนี่พูดเยอะ
ฝากเรื่อง รักต้องชำระด้วยนะครับอีกรอบ
เออได้
ตากล้องชำระ
ตากล้องชำระนะ
รักต้องชำระขอบคุณครับ
ไม่
ไป
ไม่ใช่ตากล้องต้องชำระ
ชนหวัดหน่อยว่า ดี
แหมลูกลูกอันนี้ลูกแม็กเหมือนมันนะ
อืม
อ่ะนี่สูง
บาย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 ทีลูก
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ใช่ฉันชอบน้องเขา
อืมจ้าฉีดเยอะตรงนี้คือ
ไม่ไม่จริงๆดู
work ที่สุด
โอเค
พูดพูดให้กำลังใจก็ได้เพราะนี่ก็เพิ่งจะสอบกพอีกไม่ถึง2 เดือนแล้วนี่ยังมา
สอบกพเหรอ
ใช่
ครับก็ ขอให้
เออ
น้องโดมี่ใช่ไหม ขอให้น้องโด
เราจะพูดอะไรก็พูดเถอะ
ขอให้น้องโดมี่นะครับสอบกพนะครับแล้วก็ทำคะแนนให้ได้สูงๆแล้วก็ทำตามความฝันให้ได้นะครับผม สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานผมด้วยขอบคุณครับ
จะได้ ความฝันตัวเองอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากเป็นข้าราชการควบคู่กับการเป็นโมเดลลิ่งสองอย่างภายในคนเดียว
อ๋อ โอเคพี่ก็เห็นมีจริงๆมีรุ่นพี่ที่มหาลัยเป็นอยู่ทั้งโมเดลลิ่งแล้วก็ทั้งข้าราชการด้วยแล้วก็เขา
คือ อืม
run งานได้สนุกมากก็ขอให้ ทำความฝัน
คือมันจะต้องมีผู้ช่วยพอชอผู้ช่วยที่ดีแค่นั้นแหละผู้ช่วยถ้าผู้ช่วยไม่ดีคือ
อืม
จบ
คือพังใช่ไหม
พัง เออ
ได้ก็สู้ๆยังไงก็ทำได้อยู่แล้วครับถ้ามีความตั้งใจนะครับ
จะคือ